ครับยินดีกับชัยชนะของปตท
สวัสดีครับครับผมผมครับผม
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าอย่างหนาจริงๆนะสำหรับปตทนะครับ ถามนิดนึงก่อนที่การชกมันจะเริ่มขึ้นนะประกบเจอกับกุหลาบดำรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกเฉยๆครับก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับก็รู้สึกว่าได้เจอกับกุหลาบดำเป็นนักมวยที่หมัดหนักแล้วก็ชกกับรุ่นน้องผมผมก็เห็นมาตั้งแต่ นานแล้วครับตั้งแต่แบบรุ่นมวยต่อยมวยไทยแล้วก็มาเจอกับนาบิลแล้วก็ถือว่าได้เป็นแบบบทพิสูจน์ครั้งใหญ่เลยครับที่แบบได้ต่อยกับมวยแบบนี้ว่าจะจะผ่านไปได้หรือเปล่าครับผมก็ดีใจ
ทำการบ้านนานไหม
ก็ทำการบ้านไม่นานครับก็ยังไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพี่ๆอยู่เลยครับยังแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เพิ่งจะมาเร่งซ้อมครับ
โอ้
ประมาณเดือนกว่าๆซ้อมประมาณเดือนกว่าก็แค่ตั้งใจแบบแค่เดือนเดียวนี้ก็เยอะแล้วครับสำหรับนักมวยขอแค่ตั้งใจซ้อมจริงๆจังๆดีกว่าใช่
อืม ครับผมนะครับขึ้นเวทีไปในยกแรกเนี่ยนะครับยกแรกนี่ก็ถือว่าเขาก็พยายามที่จะเดินกดเราอยู่เหมือนกันนะ
ครับผม
นะครับแล้วก็แต่ว่ากลายมาเป็นปตทไปกดเขาอีก
ครับ
เปรี้ยงเข้าไปได้นับแปด
ก็ฟุกครับฟุกหมัดฟุกไปปล่อยอยู่ดีต่อยออกไปเฉยเลยครับอยู่ดีต่อยไปโดนเขาเขาก็ร่วงไปผมตกใจเลยเฮ้ยต่อยโดนด้วยเหรอวะเนี่ยปกติไม่เคยต่อยใครโดน
อ่า เออ
ครั้งนี้แม่งต่อยโดนเฉย
พอดีเขาจุดโฟกัสพอดี
ใช่ครับเข้าพอดีเขาก็เลยแบบมีอาการนะผมใช่
อ๋อนะฮะ
ติดครีติดครี ใช่ติดขี้พอดี
ได้ได้ได้รับแปดตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ายกเนี่ยมันเป็นของเราแล้วเราได้เราชนะเขาแล้ว
ใช่ ใช่ครับมั่นใจแล้วหนึ่งยกว่าต้องเป็นของผมแน่นอนครับผมยกแต่ยกแต่ยกสองก็ พี่เลี้ยงก็ยังบอกให้เดินบี้บี้เพราะว่าหมัดกุหลาบดำนี่ไว้ใจไม่ได้เลยครับผม
อือหือ
ยกหนึ่งถึงยกสามนี่มีสิทธิ์กดล่วงได้ทุกยกเลยครับก็
แต่เขาเขาต่อยเขาต่อยปตทนี่โอ้โหเรียกว่าหน้าสะบัดไปหลายครั้งเหมือนกันนะ
ไม่ประมาท ครับผมแต่แต่ก็ ก็ไม่มันจะหนักมันก็หนักก็ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้นครับก็แค่รู้สึกว่าโดนเฉยๆ
อือหือ
ไม่ได้รู้สึกเมาอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเคยรับแบบคนน้ำหนักเยอะๆมาแล้วก็เลยทนหมัดรุ่นร้อยสี่สิบสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ได้ก็เลยแบบเออกลายเป็นเบาลงนิดนึง
อ๋อ พูดง่ายๆว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วว่างั้น
ถ้าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วประมาณนั้นครับผม
โอ้โหนะแต่ก็ทนเขาได้แต่เราก็โต้เขาตลอดเหมือนกัน
จะโต้ตลอดครับผมก็ไม่อยากให้คะแนนให้เขาทำอย่างเดียวเดี๋ยวเขาได้ใจขึ้นมาแล้วเขาก็ไล่ต่อยผมยับเลยเขาเนี่ย ผมผมก็พยายามออกอาวุธชวนเขาออกอาวุธรัดฟัดเหวี่ยงไปเรื่อยครับให้เขาหมดแรงไปก็เป็นเทคนิคของ
<laughs> เออ
มวยที่ต่อยกับมวยหมัดครับทำให้เขาหมดแรงแขนเขาจะได้ไม่มีแรงต่อยครับผม
อ่าฮะ สองยกนี่มั่นใจชนะอย่าง
โอ้ยสองยกพี่เลี้ยงบอกว่าชนะแล้วครับชนะเยอะแล้วครับก็ยกสามก็เลยออกออกบ้างออกมาผ่อนบ้างชกฝีมือบ้างพี่ สื่อมวลชนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่า เอฟ ซี อาจจะไม่เคยเห็นผมชกฝีมือหลบอะไรเงี้ย
อือหือ
อาจจะคิดว่าแปลกไปหรือว่าร่างทรงหรือเปล่า ใครใครต่อยแทนหรือเปล่า
เออ
ตัวจริงครับตัวจริงครับวันนี้ตัวจริงใช่ตัวจริง
ตัวตัวจริงนะ
ใช่ตัวจริง
ยิ่งแล้วถ้าพูดถึงว่าก่อนก่อนหน้าการชกในสักนิดหนึ่งคือมันก็มีโลกโซเชียลเหมือนกันมันเขาบอกว่าปตทไม่รอดแน่เนี่ยนะ
อืมใช่ครับผมอ่านตั้งแต่วันแรกที่ประกบเจอเลยรับหลับหลับยับหลับกับยับสองอย่างครับที่ผมแบบเห็นมาตลอดเลยครับ
อ่า
ระยะเวลาแบบ
มันบั่นทอนจิตใจไหม
ถามว่ารบกวนไหมก็รู้รู้สึกน้อยใจนะครับที่แบบคนเราเอ้ยแม่งมองผมโบเกินอะไรอย่างเงี้ยเออมองผมโบเกินแบบไม่มีไม่มีมือไม่มีหมัดเลยเหรอวะเห็นแค่เห็นแค่สองไฟต์เอาผมไปตัดสินว่า ผมแบบต่อยแบบรับอย่างเดียวเออมองโบบอกผมยับอะไรเงี้ยจริงไปเที่ยวไปดูได้เลยครับจนจนถึงวันต่อยอ่ะก็ยังมีคนบอกว่าหลับหลับหลับเออ
อ่าฮะ โอ้โห
แล้วสุดท้ายใครต่อยร่วงกันแน่อ่ะเออ
นี่
เออก็ไปไปดูเอาผมก็ไม่ได้อยากว่าอะไรแบบแฟนคลับนี้เขาก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์เนาะเออก็ผมเป็นคนสาธารณะแต่ก็ช่วยให้กำลังใจผมเยอะๆหน่อยเวลาผมประกบเจอใครไม่ต้องมาบอกว่าผมหลับอะไรอย่างงี้หรอกเออก็ให้กำลังใจกันเยอะๆดีกว่าครับผม
ไม่ธรรมดา ใช่ นี่ วันนี้สิบคะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้ยังให้แค่เจ็ดอยู่ประมาณเจ็ดครับยังต้องต้องปรับรุ่นนี้อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่งเพิ่งลงมาจริงๆครับว่าไม่ได้ต่อยน้ำหนักนี้ก็พี่พี่ๆก็น่าจะรู้ว่าเป็นแบบเป็นสิบสิบปีตั้งแต่ต่อยมวยไทยอ่ะรุ่นแบบหกสิบกว่ากิโลเงี้ยแบบไม่ได้ต่อยนานแล้วก็ต้องขอเวลาปรับตัวอีกนิดนึงปรับแรงแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็ลดน้ำหนักเยอะถามว่าไฟล์นี้ลดเยอะไหมก็ลดเยอะก็เป็นสิบกว่าโลเหมือนกัน
อือหือ
ก็ไม่ใช่น้อยแต่ก็ ผมเป็นคนที่วิ่งเก่งแล้วก็มีวินัยก็เลยแบบทำได้ไม่ได้อยากชมตัวเองแต่ผมแบบตั้งใจก็ลดได้ครับผม
อ่าแล้วสุกี้หม้อรวมอะสัญญาไว้กี่เท่าไหร่
สุกี้หม้อรวมก็จะคุยกับอาจารย์ศิลป์ไว้แต่วันนี้น้องแบบมีน้องตะวันฉายแบบเออแพ้อย่างเงี้ยก็รู้สึกเออผมตอนแรกผมก็รู้สึกเฟลอยู่ครับก่อนที่ผมจะขึ้นไปชกตะวันฉายชกก่อนเงี้ย
อ๋อ
อือหือ
แล้วโดนน็อกเงี้ยก็รู้สึกเสียใจอยู่ว่าอาจจะไม่ได้แบบไปสุกี้อะไรมากก็แค่แบบฉลองกัน แบบมาม่าหม้อรวมอยู่ในห้องอะไรก็ก็พอครับ
<laughs> นะวันนี้อาจารย์ศิลป์ได้ได้ก่อนชกได้พูดอะไรเราบ้าง
แบบมันก็พูดผมว่ายับแน่มึงอะไร
<laughs> แทนที่ให้กำลังใจ
แต่นี่ไอ้มันมันมันพูดแต่ไปตั้งแต่เรากบเจอแล้วว่ายับแน่มึงอะไรเงี้ยโอ้ไม่
<laughs>
ว่ามึงยังไงก็ยับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ฮะแต่อาจารย์ศิลป์ก็เป็นเพื่อนที่ดีครับคอยมาช่วยมาปั้มมาลงนวมอาจารย์ศิลป์ไล่ต่อยผมตลอดนะเวลาผมซ้อมมวยเงี้ยมาปั้มให้มาแบบไล่ต่อยหมัดซ้ายให้เปลี่ยนเป็นมวยซ้ายให้ตลอดครับ
อ่าฮะ โอ้เรื่องจำลองแบบ
ผมก็
อ๋อ
เป็นกุหลาบดำไปเลย
จำลองแบบเป็นกุหลาบดำเลยครับแล้วผมก็ไปไล่ตีรัดฟัดเหวี่ยงเหมือนเหมือนแบบนี้เลยครับเหมือนทำการบ้านแบบนี้เลย
อืม นี่ใช่ว่าชกเหมือนซ้อมเนี่ย
ถือ ใช่ถือว่าแบบเพื่อนผมก็ช่วยผมในส่วนหนึ่งอาจารย์ศิลป์แล้วก็ ก็เทรนเนอร์แล้วในค่ายก็ช่วยกันดูแลหลายๆอย่างโอ้โหช่วยกันเยอะมากครับผมก็ไฟล์นี้ก็รู้สึกดีมากที่ทำให้แบบ ทีมงานแบบมีความสุขครับ ทีมงานยังยิ้มหัวเราะว่าใช่มึงหรือเปล่าอะไรอยู่เลยทุกวันตอนเนี้ยตอนเนี้ย
อ่า
แล้วแล้วเป้าหมายต่อไปในพิกัดเนี่ยครับ
ก็จะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปครับ ขอเวลาปรับตัวอีกนิดนึงเดี๋ยวกำลังจะดีขึ้นแล้วประมาณเจ็ดอยู่เลยครับ เดี๋ยวขอเป็นเจ็ดแปดเก้าสิบเงี้ยไอ้เรื่องสัญญายังไม่ต้องไปหวังว่าผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น ผมแค่อยากต่อยเรื่อยๆต่อยไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ขอขอทำฟอร์มให้ดีๆจริงๆ แล้วค่อยไปพิสูจน์จริงๆ เพราะว่าพวกพวกที่อยู่ใน ONE Championship เขาเป็นระดับปีศาจเงี้ยผมยังยังไม่ถึงหรอกครับ ผมยังแบบ
สัญสัญญาเราไม่หวังแต่อย่าให้ตกล็อก
ใช่ อย่าให้ตกล็อกขอต่อยบ่อยๆดีๆมีคอนเทนต์สนุกๆตลอดก็พอครับ
นี่
เออเอาโอเค
ผมขอให้ต่อยบ่อยๆก็พอ
บ่อยๆนี่ขอสักกี่เดือนครั้งเลยประมาณ
สองเดือนครั้งสองเดือนครั้งก็ดีครับ แบบนี้สามสี่เดือนครั้งโอ้โหไม่ไหวครับ รอแต่ไตรมาสใหญ่อย่างเดียว แย่เลยผม เอาแบบสองเดือนสองเดือนสองเดือนนี้ดีให้เวลาพักผ่อน
อืม
ให้ผมไปทำช่องนักมวยชวนกินแบบกินแบบมีความสุขบ้างครับ
นะ โอ
เอ
บีบี
้
อ
ตั้งเป้าพิกัดเราเนี่ยจะคิดว่าดีที่สุดนี่เราจะต่อยที่พิกัดไหนดี
ก็จะลงไปร้อยสี่ห้าครับผม ก็ก็ไอที่มีคนบอกได้นะว่าผมไปขอน้ำหนักกุหลาบดำอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นคนขอนะครับเขาเป็นคนขอน้ำหนักผมนะครับผมอยากจะแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ผมแบบไม่ได้ขอน้ำหนักนะ ผมมาทำได้ร้อยสี่สิบห้าวันวันเนี้ยผมทำได้จริงๆครับผมแต่พอดีเขาบอกโทรมากระทันหันว่าเออขอเป็นพิกัดนี้ได้ไหมเขาเขามีอาการอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเออแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มร้อยแบบมีเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบขอน้ำหนักกันก็เลยมาตกลงน้ำหนักพิกัดใหม่เป็นร้อยสี่สิบแปดอย่างที่ทุกคนเห็นครับอย่าง เอฟ ซี บางคนอาจจะไม่รู้ อาจจะเห็นว่าผมลดเยอะแล้วไปหาไปขอเขาไงแล้วก็มาด่าผมว่าเออทำน้ำหนักไม่ได้ดิเลยไปขอเขาอะไรอย่างงี้เลยไปตกลงพิกัดใหม่เลยความจริงผมไม่ได้เป็นคนขอนะครับ ไม่เชื่อก็ไปถามเขาดูได้เพราะผมก็ถามกุหลาบดำดูได้ครับก็คุย
เรื่องเรื่องเจรจาน้ำหนักนี้ก่อนวันชกกี่วัน
ก็ก่อนผมมาเก็บตัวประมาณวันอังคารครับ ก็โทรมาหาที่ค่ายก็
อ๋อก็อังคารพุธพฤหัสศุกร์สามวัน
คุยกันเออ ใช่ สามวันเองครับ แต่ที่จริงผมทำได้ครับผมตั้งใจมาทำอยู่แล้วร้อยสี่ห้าเนี่ยผมแบบชิวๆผมไม่ได้ใส่ชุดลดน้ำหนักเลยสักวันนะผมก็มาใส่แค่วันสุดท้ายทำวันเดียว
คิดว่าน้ำหนักตัวเองลดได้มากที่สุดเท่าไหร่
ก็ร้อยสี่สิบห้าแล้วพอแล้วครับไม่ไม่ไป
ร้อยสี่ห้า
อ๋อ
น้ำหนักอื่นพอพอจริงครับเหนื่อยครับเหนื่อย
อ๋อต่ำสุดร้อยสี่
เหนื่อย
ใช่ขอให้ผมได้กินอะไรมีความสุขสบายใจก็โอเคแล้วครับแค่ร้อยสี่สิบห้าครับก็ร้อยสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดต่อยได้หมดถ้าถ้า
ห้า
อ่าฮะ
เขาแบบมีพิกัด catchweight อะไรเงี้ยก็ต่อยได้ครับขอให้มีรายการต่อยได้เลย
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าขึ้นเกินร้อยห้าสิบงี้ไม่เอาครับขอขอขอลงมาเพราะว่าไม่ไหวมันใหญ่ไป
อืมเพื่อเราจะ
วันวันนี้ที่เห็นได้ชัดเลยที่พัฒนาได้ชัดเลย คือริ้วรอยบนใบหน้า
โอ้โอ้จริงเหรอครับโอ้โหวันวันนี้หน้าหน้าหน้านิดนึงใช่ไหมหน้าเลี่ยมนิดนึงนะครับปกติอะยับโอ้โห
อืม นี่ใช่ปตทเปล่าเนี่ย
ก็ขอขอหน้าหล่อๆบ้างครับผมก็ตัดผมมาหล่อแล้วไงก็ขอหน้าหล่อๆบ้าง
ใน
อ่าโอเค
นะครับผมเอาท้ายนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์ปตทครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ไม่ว่าจะเป็นทาง สนามมวยแล้วก็ทางทีวีครับแล้วก็คนที่แบบด่าคนแช่งผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่ทำให้มันเป็นแรงผลักดันเป็นแรงกำลังใจให้ผมพัฒนาในการหลบหลีกหลบหมัดอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนที่ช่วยเตือนผมว่าให้หลบหมัดด้วยนะพี่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมจะพัฒนาในพิกัดนี้ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับของแท้
นี่ขอให้โชคดีปตท
ตัวจริงใช่ไหม
จริงครับจริง
โอ้ยเราดิเราดิไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
เออ
เออ
เอ้ยอย่างนี้มันมันได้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 
ฝากติดตามช่อง Hero Muay Thai ด้วยนะคะ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ